สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจเกษตรชาวเรานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเทคนิคในการเปลี่ยนยอดบนต้นองุ่นนะครับซึ่งต้นแม่เนี่ยอายุหลายปีแล้วเราอยากจะเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ว่าทำยังไงเดี๋ยวพาไปรับชมพร้อมๆกันครับ
Let's go.
เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างที่เราได้ทำการ เสียบยอดนะครับ เสียบยอดนะครับโดยการเปลี่ยนตรงนี้เสียบตรงนี้นะครับแล้วก็แตกยอดมาแล้วนะครับแล้วมีดอกสองเขาด้วย อันนี้เรายังไม่เอาดอกนะเราต้องออก เรายังไม่เอา นะครับ ส่วนต้นแม่เห็นไหมครับต้นใหญ่แบบนี้ นะครับการติดกิ่งแบบนี้จะติดง่ายกว่า สำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยเปลี่ยนตาองุ่นนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมพามาชมก็คือแปลงองุ่นที่เดิมทีเป็นไว้มะละกานะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น แลมโบนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะครับอันนี้คือพร้อมที่จะทำดอกได้แล้วนะเพื่อนๆลองดูครับอยากให้น้องเขาซูมดูนะเห็นไหมครับงามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการเริ่มหยุดยอดและสะสมอาหารต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆไปดูวิธีในการ เสียบยอดข้างบนนะครับต้องบอกว่าพันธุ์ต้นนี้จะเป็นเดิมทีเป็นต้นโทโมฮอคครับคล้ายจากไว้มะละกาเนาะทีนี้ผมเลือกกิ่งนะคือกิ่งนี้ไม่ได้อ่อนหรือแก่เกินไปการเสียบการติดก็จะง่ายนะครับผมจะตัดตรงนี้ออกก่อน นะครับทีนี้หลังจากตัดแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ผ่าด้านข้างนะครับไม่ต้องตรงกลางนะครับเอาด้านข้างนะครับชิดข้างใดข้างหนึ่ง ผมก็จะ ฝานไปทีนี้ลองฝานต้องระวังมือด้วยนะครับ พอเราฝานได้ที่แล้วใช่ไหมครับจะเป็นร่องรอยแบบ นะครับเอาออกนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะ ได้ตาองุ่นพันธุ์ดีที่เราอยากจะเสียบนะครับเป็นแบบนี้ เราก็จะฝานเป็นริม ฝานให้เรียบเลยนะครับ ให้เรียบเลยนะครับให้เรียบแบบอย่าให้มีลักษณะคือขรุขระนะครับให้เรียบเลยแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ เสียบครับเสียบจากตรงแผลที่เราคัดมาไว้สักครู่นี้เห็นไหมครับ เวลาเสียบผมจะไม่แนะนำให้เสียบตรงกลางนะครับ ให้เสียบชิดข้างใดข้างหนึ่งครับอย่างเงี้ยชิดข้าง นะครับ ชิดข้างแบบนี้เลยเห็นไหมครับชิดข้างแบบนี้ นะครับ ชิดข้างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นไปเราก็จะทำการใช้พลาสติกพันนะครับ พลาสติกพัน เราจะพัน ให้แผลให้แน่นมากน้อยเนี่ยบางท่านใช้พาราฟีนก็ได้ ผมจะพันอย่างเงี้ยให้กิ่งเขาแน่นนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อจะให้เนื้อเยื่อสมานดีมากๆก่อนนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นไปจะใช้พยางเริ่มปิดแผลนะครับ ที่เราพันไว้เนาะ นะครับ เริ่มพันแบบนี้ก็จะเก็บแผลตรงที่เราตัดเมื่อสักครู่นี้นะครับตรงนี้มาผมจะเริ่มเก็บแผลก่อน เริ่มนี่แผลปิดสนิทแล้วไม่ให้น้ำเข้านะครับ หลังจากนั้นไปเราจะเริ่มเก็บแผลตรงด้านล่างนะครับ แล้วก็รัดให้แน่นๆอีกทีนึง ขั้นตอนที่เราเสียบยอด เป็นพันธุ์ใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์แลมโบนะเราเสียบไปแล้วนะครับ ก็จะติดแบบนี้ โดยเฉลี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 2 อาทิตย์ก็จะเริ่มแทงยอดมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงที่ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะเป็นไงไปรับชมกันครับ ตรงนี้คือสายพันธุ์ที่เราทำการติดและเปลี่ยนแล้วนะครับ อ้วนสวยเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูที่หลังจากแปลงทั้ง2แปลงเนี้ยรวมแปลงเนี้ยเป็น3แปลงเนี่ยที่ผมได้ทำการเปลี่ยนและเสียบยอดแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือเวลาที่เขาเสียบแล้วจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ โตแล้วนะครับ เสียบแล้วโตแล้ว ครับ เดี๋ยวเราต้องทำการกรีดพยางออกนะ อันนี้โตแล้ว อันนี้เปลี่ยนเป็นพันแลมโบนะครับ เสียบยอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงจุดต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ พอพยางมัน เริ่มหลวมหรือว่า ใครที่มีคัตเตอร์ก็กรีดออกได้นะครับ เพราะต้นเขาใหญ่แล้วเราก็ทำการกรีด พยางออกนะครับ เพื่อจะให้ไม่ให้เขาขอด อันนี้คือร่องรอยที่เราติดไว้ อันนี้ก็เหมือนกันกิ่งนี้ก็ สูงแล้วโตแล้วนะครับ นี่เป็นร่องรอยที่เราติด ชุดนี้ก็เป็นร่องรอยที่เราติด นี่คือกรีดพยางออกนะครับ เพื่อจะไม่ให้เขารัดและขอดเกินไป นี่คือโตแล้วนะครับ เป็นสายพันธุ์แลมโบเนาะ เพื่อนที่ต้องการรับข้อมูลก่อนใครนะครับ กดติดตามนะครับ ส่วนใครที่อยากจะแบ่งปันกดแชร์ก็ ฝาก เพจเกษตรชาวเรารู้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ